Okay.
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ LANTIS นะคะ วันนี้มาแต่งหน้ากันอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้เราก็มาในลุคแต่งหน้าไปเดทแรกนะคะ ในวันที่เป็นสิวด้วยนะคะ รู้สึกว่าถ้าไปเดทแรกก็คืออยากให้เป็นลุคที่ไม่แรงมากนะคะ ใช้โทนสีเบาๆออกไปทางชมพูอมนูดนิดนึงนะคะต้อนรับวัน Valentine นี้เนาะครั้งนี้เจ๊ก็มีทดลองเทคนิคใหม่ๆในการลงงานผิวที่ดูมาจาก Beauty Blogger เกาหลีนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามีเทคนิคอะไรใหม่ๆบ้างในคลิปนี้นะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่หน้าสดเหมือนเดิมเลยนะคะ ช่วงนี้ก็คือหน้าตุยมากแล้วทุกคนเห็นตรงนี้ไหม อันนี้ก็คือเป็นสิว มีใครเป็นเหมือนกันไหมพอแบบกำลังจะมีอีเวนต์อะไรสำคัญสำคัญหรือว่าต้องไปเจอคนอ่ะ ชอบมีสิวเม็ดใหญ่ๆขึ้นมา อันดับแรกนะคะ ใช้สเปรย์น้ำแร่โอคุมานะคะ เบลอรูขุมขนนิดนึงนะคะ ใช้ Innisfree No Sebum Blur Primer นะคะ ก็จะลงเฉพาะจุดที่รูขุมขนกว้างนะคะ ช่วง T-zone นะคะที่น่าจะมันบ่อยๆ ช่วงนี้คอเหมือนเป็นอะไรไม่รู้ทุกคน คืออาทิตย์ก่อนเราจะทำงานเยอะมาก แล้วก็นอนตีสามตีสี่ติดกันเป็นอาทิตย์เลยนะคะ แล้วอยู่ดีๆมันก็มีก้อนตรงเนี้ยบวมขึ้นมาที่คอทุกคน ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันคือก้อนอะไร กดแล้วก็เจ็บๆอะน่ากลัวไม่รู้ว่ามันคืออะไร ถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกได้นะ จะได้แบบว่ารู้ว่าต้องไปหาหมอไหม ต่อไปลงคอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะ วันนี้จะใช้ของ Innisfree My Concealer เบอร์หนึ่งสี Salmon Beige นะคะ อันนี้มันจะเป็นโทนเหมือน corrector อะทุกคนสำหรับลงใต้ตาโดยเฉพาะเลยนะคะ เพิ่งไปเจอวิธีการลงคอนซีลเลอร์ของ Beauty Blogger เกาหลีมานะคะ ก็เลยอยากลองทุกคนก็คือเขาจะเอาคอนซีลเลอร์นะคะ แต้มไปที่มือก่อน ปึ๊ดเอาพัฟ cushion กดให้เนื้อคอนซีลเลอร์มันซึมเข้าพัฟไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้พัฟนะคะมาลงที่ใต้ตา แบบค่อยๆ tap ใต้ตา รู้สึกว่าเทคนิคนี้แบบมันดีอะทุกคนมันทำให้แต่งออกมาแล้วมันดูเบาอะมันอาจจะไม่ได้ให้ finish ที่เนียนกริบแต่ว่ามันให้ finish ที่ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น เราจะรู้สึกว่าวิธีการลงคอนซีลเลอร์แบบเนี้ยมันทำให้คอนซีลเลอร์เหมือนมัน crack น้อยลงก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือติดาเป็นคนที่ขอบปากช่วงเนี้ยค่อนข้างคล้ำนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะใช้คอนซีลเลอร์ตัวเดิมนี้นะคะ ลงที่ขอบปากช่วงที่คล้ำด้วย ลงแค่นี้ก็คือหน้าดูโอเคขึ้นหลายระดับแล้วนะคะเศษที่มันเหลือติดติดพัฟนะคะเดี๋ยวก็จะลงช่วงหนวดนิดนึง ใช้คำว่าหนวด แล้วก็ปกติทุกคนจะชอบเห็นติดลงคอนซีลเลอร์รอยสิวก่อนที่จะลงรองพื้นใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะลงรองพื้นก่อนแล้วค่อยใช้คอนซีลเลอร์เก็บอีกทีนะคะสำหรับรองพื้นที่จะใช้ในวันนี้ก็เป็น Laneige Neo Cushion นะคะ ที่เอาพัฟเขามาใช้เมื่อกี้ ของติใช้เป็นเบอร์ ยี่สิบสาม เอ็น นะคะ มันขาวเกินเราไปนิดนึง ก็จะผสมกับคนดีคนเดิมของเรานะคะ ก็คือ Etude Serum Foundation นะคะ นี่เป็นเบอร์ วาย ศูนย์ หก นะคะ ตัวนี้จะเข้มกว่าผิวตัวนี้นิดนึง วิธีผสมก็จะบีบ Etude นะคะมาที่ มือก่อน แปะ cushion ให้มันติดพัฟขึ้นมาก่อน อันนี้กดแรงเพราะว่ามันจะหมดแล้วนะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น เอาพัฟอันเนี้ยไปแตะกับ Etude แตะแบบริมๆอย่างเงี้ยทุกคน ให้มันติดนิดเดียว แล้วก็เอามา tap ที่หลังมือนิดนึงก่อนนะคะ tap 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 ให้เนื้อ cushion กับรองพื้นอะมันเข้าไปในพัฟก่อน ที่เห็นเขาทำอะก็คือเขาจะลงส่วนที่ผิวมันหนาก่อนนะคะ ซึ่งก็คือช่วงช่วงแก้มตรงนี้ จะเว้นช่วงหน้าแก้มกับช่วงกรอบหน้าไว้ก่อนนะคะ ก็จะ tap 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 ตรงนี้นะคะ tap บางๆเบาๆ ส่วนที่เป็นหน้าแก้มอย่างนี้นะคะ ก็จะใช้ cushion ที่ติดอยู่ตรงพัฟอะ ปาดออก คือเลยรู้สึกว่าวิธีนี้มันทำให้ cushion อะดูไม่หนาเกินไปนะคะ ถ้า cushion หมดนะคะ ก็มากดเพิ่มมาเติม กลางหน้าผากใช้วิธีการ tap ใช่ไหม แล้วก็ตรงขอบหน้าผากใช้วิธีการปาดอย่างเงี้ย เอาง่ายๆก็คือตรงส่วนที่ผิวบางอะหรือว่าส่วนที่เป็นขอบหน้า เราจะใช้วิธีการปาดนะคะ ตรงจมูกก็จะใช้วิธีปาด ปาดลง อย่าลืมเก็บตรงด้านข้างจมูกด้วยนะคะ ตรงคอก็ใช้วิธีการปาดเหมือนกันเลย finish รองพื้นก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มากลบสิวเพิ่มกันอีกนิดนึง จะใช้เป็นของ Innisfree My Concealer จำชื่อรุ่นไม่ได้แล้วว่าเอา Spot อะไรสักอย่างอะทุกคน อันนี้ใช้เป็นเบอร์ เอ็น ยี่สิบสาม นะคะ ที่ได้ซื้อตัวเนี้ยเพราะว่าหลายคนบอกว่ามันคือ dupe ของ NARS Creamy Concealer ตัวเนี้ยราคาประมาณ สี่ร้อย กว่าบาท ซึ่งก็ถูกกว่านะคะ แต่ว่าวันนั้นเข้าไปซื้ออะไปดูของที่ช็อปแล้วหาไม่เจอนะคะ ก็เลยถามพนักงานที่ร้านแล้วเขาบอกว่าตั้งแต่โควิดมาตัวนี้ก็ไม่เข้าไทยเพิ่มมาเลย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาจะเลิกผลิตไหมนะคะ อาจจะแบบเป็นรุ่นใหม่แล้วหรือเปล่า แต่ว่าที่ช็อปไทยก็คือตรงตัวโชว์ในเคาน์เตอร์อาจจะไม่มีแล้วนะคะ ถ้าใครอยากได้อาจจะต้องไปกระซิบถามพนักงานคนนิดนึงว่าเออมีตัวที่แบบอยู่ในสต็อกแต่ว่าไม่ได้วางโชว์ไว้ไหมนะคะ ถ้าเขาเลิกผลิตนี่เสียดายมากเลยเพราะนี้ดีมากแล้วเขาแถมแปรงมาด้วยทุกคนเรารู้สึกว่าแปรงเขาว่าใช้ดีนะคะเมื่อกี้ลืมบอกนะคะ ก็คือติ๊จะลง cushion ทั่วหน้าเลยนะคะ แต่ว่าเราจะเว้นช่วงตาไว้เนาะ ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าช่วงตาดูคล้ำกว่า แต่ว่าเดี๋ยวเราจะแก้ด้วยการลงอายแชโดว์อีกทีนึงเนาะ พอลงคอนซีลเลอร์เสร็จก็ใช้นิ้วเกลี่ยเบาๆนะคะ หลังจากที่ลงงานผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็จะเอาพัฟ cushion ที่ใช้เมื่อกี้เนาะซับกับทิชชู่นะคะ เสร็จแล้วก็จะใช้พัฟ cushion เปล่าๆซับ cushion ส่วนเกินบนใบหน้าออก เช่นแบบตรงหน้าแก้ม หรือว่าส่วนที่รู้สึกว่าหน้าเริ่มมีความมันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ จะเห็นว่ามันก็ไม่ได้ปิดกริบเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าด้วยความที่โจทย์ของเราในวันนี้คือการแต่งหน้าไปเดทแรกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่อยากให้แต่งหน้าหนาเกิน เพราะบางทีผู้ชายดูออกนะทุกคน ถ้าเราแต่งหน้าหนาเกินไป เซตแป้งนะคะด้วยศรีจันทร์ Translucent Powder วิธีการเซตแป้งของบตบกเกาหลีนะคะ อีกแล้วก็คือใช้แปรงนะคะ จุ่มแป้งบางๆ แล้วก็หาที่ว่างๆนะคะ ขยี้ขยี้ให้เนื้อแป้งมันเข้าไปในแปรงนะคะ แล้วเราก็จะใช้วิธีการกดค่ะ ค่อยๆกด ค่อยๆแบบ tap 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 ความรู้สึกว่าคลิปนี้ต้องยาวแน่ๆเลยอะเพราะว่าปกติไม่เคยใช้เวลากับงานผิวนานเลยอะทุกคนจะเบื่อไหมที่คลิปยาวเกิน ตรงหน้าเราใช้วิธี tap ใช่ไหมคะ แต่ว่าตรงคอก็คือปาดได้เลย เมื่อกี้เราใช้แปรงที่ค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมคะในการลงบางทีตามซอกเล็กๆบนใบหน้ามันไม่ทั่วถึงนะคะเดี๋ยวก็จะใช้แปรงที่เล็กลงนะคะ เป็นไซส์ประมาณนี้ อันนี้กับอันเมื่อกี้เป็นของ Real Technique ทั้งคู่เลยนะคะทำเหมือนเดิมเลยก็คือเอาแปรงแตะที่แป้งนะคะ ขอออกนิดนึง ขยี้ขยี้แปรงในที่ว่างแบบนี้นะคะ ลงตามพวกซอกเล็กๆ เช่นใต้ตาตรงนี้นะคะ ข้างจมูกนะคะ ต่อไปงานคิ้ววันนี้เราเขียนแบบเบาๆนะคะ ใช้ Kate Designing Eyebrow เบอร์ อี เอ็กซ์ สี่ นะคะ ใช้สีกลางนะคะ ระบายให้ทั่วคิ้ว หลังจากงานฝุ่นเสร็จก็จะใช้ Cosluxe Slim Brow ค่ะ อันนี้เป็นสีคาราเมลนะคะ วันนี้เราจะไม่ใช้ตัวนี้เขียนโครงนะคะ เราจะใช้ตัวนี้ในการลงแค่ส่วนที่ขนคิ้วมันแหว่งไปอะเราก็จะลงตามแนวขนคิ้วเราเลยนะคะ ค่อยๆสะกิดทีละนิดเติมไปเรื่อยๆ ตรงนี้นะคะ ข้างนี้เห็นชัดเลยว่าขนคิ้วตรงนี้แหว่ง งานตานะคะ วันนี้ตาเราไม่ซูมแล้วกันเนาะเพราะว่าตาแต่งน้อยมากๆเลยนะคะ palette ที่เราจะใช้แต่งตากันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นของ Etude Play Color Eyes Mini Jewelry ค่ะเบอร์สอง สีก็จะเป็นโทนประมาณนี้ติ๊กก็จะใช้สีเบจตัวนี้นะคะ อันนี้มันจะเป็นเบจที่อมชมพูนิดๆลงให้ทั่วเปลือกตาเลย สีนี้เราก็จะใช้นิ้วนะคะในการลงเลย ใช้แปรงแบนๆที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ แตะสีเดิม วิธีการลงอายแชโดว์แบบที่ดู beauty blogger เกาหลีคนเดิมมานะคะ ใช้หลักการเดียวกับรองพื้นแล้วก็พวกแป้งเลยนะคะ ก็คือแตะอายแชโดว์ขึ้นมา แล้วก็เอามาถูให้เนื้ออายแชโดว์มันเข้าไปในตัวแปรง blend ขอบที่เราใช้นิ้วลงเมื่อกี้นะคะ ลงให้เลยหางตาเรามานิดนึงเนี่ยมันก็จะเบามากๆเลย ใช้แปรงที่เล็กลงมานะคะ แตะสีเบจเหมือนเดิมแล้วก็ลงที่ขอบตาล่างเลย ต่อไปใช้แปรงประมาณนี้นะคะ หรือว่าใครจะใช้แปรงที่แบนๆแล้วก็เล็กกว่านี้หน่อยก็ได้นะคะ คราวนี้เราจะใช้สีชมพูตัวนี้ อันนี้ลงง่ายมากเลยนะคะ ก็คือลงเป็นแนวนอนแบบนี้เลย แล้วก็เช็คดูนิดนึงนะคะ ให้สีมันเลยชั้นพับตาขึ้นมานิดนึง เสร็จแล้วมันจะมีเศษที่ติดติดแปรงอยู่นิดนึงนะคะ ก็ blend ให้มันเข้ากับสีเบจอันแรก ประมาณนี้เบาๆ แล้วก็ลงสีชมพูตัวเดิมที่ขอบตาล่างช่วงหางตาด้วยนะคะ เสร็จแล้วติ๊กจะใช้แปรง blending brush แบบนี้นะคะ เป็นแปรง blend สีให้มันฟุ้งนิดนึงนะคะ แล้วก็ blend สองสีให้เข้ากัน อันนี้ไม่ใช่เทคนิคเกาหลีนะทุกคน นี่เทคนิคตัวเอง ต่อไปใช้แปรงหัวตัดอันเล็กๆแบบนี้นะคะ แตะสีน้ำตาลที่เข้มที่สุดเลย จะลงให้ชิดโคนขนตานะคะ ต่อไปใช้แปรงที่แบนลงอีกนะคะ แตะสีเดิม แล้วก็ลงที่ขอบตาล่างช่วงหางตาค่ะ จะลงให้ต่ำกว่าตาจริงนิดนึง ต่อไปลง glitter เล็กน้อยนะคะ รู้สึกว่า glitter ใน palette เมื่อกี้เอะอะไปนิดนึงนะคะอันนี้จะใช้เป็นของ Innisfree เบอร์ สิบห้า นะคะ สีน่ารักมากเลยอันนี้ ลงที่กลางตานะคะ เกลี่ยออก ลงแบบเบาๆก็พอแค่ให้พอมีความวิ้งวับนะคะ แล้วก็ใช้แปรงอันจิ๋วๆแบบนี้เลยนะคะ แตะ glitter ลงที่หัวตานิดนึง อายไลเนอร์นะคะ ใช้เนื้อเจลของ Lily by Red เอ เอ็ม ไนน์ ทู พี เอ็ม ไนน์ เบอร์ สิบสอง นะคะ สี Walnut Brown ปกติคลิปอื่นๆที่ติใช้ Liquid Eyeliner ติจะแนะนำให้เอากระจกต่ำกว่าตาแล้วก็มองลงแล้วก็กรีดใช่ไหม แต่ว่าพอเป็น gel liner หนังตาเรามันไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่ทุกคนติก็จะตั้งกระจกปกติเลยนะคะ คือปกติอะเวลาแต่งหน้าทุกวันก็จะกระจกตั้งอยู่ที่โต๊ะใช่ไหม แต่ว่าวันนี้มือข้างนึงถือกระจกนะคะ ก็ใช้นิ้วนางดึงหนังตาออก แล้วก็ใช้นิ้วที่เหลือ กรีดอายไลเนอร์ ดู advance มากเลยอะ <laughs> แต่ว่าถ้าเอาง่ายก็คือตั้งกระจกไว้นั่นแหละ แล้วก็ใช้มืออีกข้างนะคะ มันจะสะดวกกว่า ค่อยๆเติมตรงหางตา ถ้าเราไม่ดึงหนังตาไว้อะมีโอกาสเยอะที่มันจะย่น แล้วเส้น liner ก็จะย่น ติ๊กก็จะกรีดที่หางตาก่อนนะคะ เห็นไหมติ๊กกรีดแค่ตรงช่วงหางตานะคะ แล้วก็เชื่อมมาถึงเกือบกลางตาแค่นั้นเลย ต่อไปก็จะใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลตัวเดิมนะคะ กับแปรงหัวตัด เราจะ blend อายไลเนอร์นิดนึงนะคะ ลงที่ช่วงขอบขอบอายไลเนอร์ของเรา ให้เส้นอายไลเนอร์มันดูไม่แข็งเกิน ใช้แปรงอันเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วใช้แปรงหัวตัดกับสีชมพูนะคะ ลงที่ขอบอายแชโดว์สีน้ำตาลเมื่อกี้นิดนึง เกลี่ยให้มันไล่จากสีน้ำตาลค่อยๆ blend มาเป็นสีชมพู นิดเดียวพอ ก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่านะคะ มาสคาร่า เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ที่ดัดขนตาวันนี้ก็ใช้คนดีคนเดิม Gino McCray นะคะ มาสคาร่าวันนี้เราใช้ตัวใหม่นะคะ เพิ่งได้มาเลย Handmade Quick Lash Curler สีม่วงนะคะ รู้สึกว่าสีมันแปลกดีนะคะ น่ารักดีก็เลยซื้อมาลองนะคะ อันนี้มีกำลังถ่ายรีวิวตัวนี้อยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็รอฝากติดตามคลิปกันด้วยเนาะ อาจจะเป็นอาทิตย์หน้านะคะ ก็คือลงต่อจากคลิปนี้เลย งานตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อไปงานแก้มนะคะ ถ้าเป็นลุคธรรมชาติแล้วเป็นโทนชมพูอะตัวเดียวที่ได้นึกถึงเลยก็คือตัวนี้ค่ะ Q Press Non-Stop Beauty สีเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ สี Honeymoon อันนี้เป็นชมพูตุ่นที่ดูลูกคุณมากๆ แล้วก็วิธีการปัดแบบบตบกเกาหลีนะคะ หลักการเดียวกันเลยก็คือขยี้ให้ผลิตภัณฑ์เข้าแปรงก่อนนะคะ แล้วก็เกาหลีเขาจะใช้วิธีการลงแบบ แตะนะคะ เขาจะไม่ปาดอะประมาณนี้นะคะ สีแบบเป็นสีแก้มคนสวยเรียบร้อยพูดน้อย ต่อไป contour นะคะ ใช้ของ Eclipse Slim Fit Shading เบอร์ศูนย์หนึ่ง น้ำตาลอมเทานะคะ อันนี้เป็นสี contour ที่แบบธรรมชาติมากเลยอะ ต่อไปไฮไลท์นะคะ Wet n Wild Mega Glow Highlighting Powder นะคะ สี Blossom Glow โทนออกชมพูชมพู เม็ดไฮไลท์เขาละเอียดมากเลยทุกคน ถ้าปัดเบาๆก็ดูเป็นธรรมชาติ แต่ถ้าหนักมือก็ ดูแรงได้เหมือนกัน ลิปนะคะ ตัวแรกจะเป็น Essence This Is Me นะคะ เบอร์สาม อันนี้ก็จะเป็นชมพูหนู ก็จะลงให้ทั่วแล้วเมมให้เกินขอบปากออกมานิดนึงนะคะ สีคือธรรมชาติมากทุกคนสวยมาก ถ้าใครแต่งหน้าเบาๆน้อยๆแนะนำสีนี้มากๆใช้สีเดียวก็คืออยู่เลย แต่ถ้ามีลิปสีเดียวก็คือจะไม่ใช่เรานะคะ <laughs> ก็ต้องมีลิปอีกอันนึง ก็จะใช้เป็นของ Innisfree Vivid Oil Tint เบอร์หกนะคะ เป็นสีชมพูอมนูด เราก็จะลง tint แตะแค่ด้านในพอ นี่นะคะสีเบามากเลยไล่สี แต่ว่าตอนนี้คือมีปัญหากับสิวตรงนี้มาก คือจะเอายังไงก่อน แผ่นแปะสิวคือไม่ไหวแล้วนะคะ เดี๋ยวลองแกะออกแล้วก็ลองกลบน้องสักนิด หลังจากกลบสิวเสร็จลุคแต่งหน้าของเราในวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับลุคแต่งหน้าไปเดทแรกนะคะ <laughs> แบบเบาๆ สีแบบ soft ๆนะคะ ก็จะไม่ได้เลือกใช้สีที่แรงมากเนาะ จริงๆ ไม่จำเป็นต้องไปเดทก็ได้ เป็น everyday look ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนลองเอาไปแต่งกันดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ รู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือว่าอยากให้ได้ทำคลิปอะไร อยากให้แต่งหน้าโทนประมาณไหนนะคะ ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย